นราธิวาสอ่วม น้ำท่วม 8 อำเภอ เดือดร้อนหลายครัวเรือน 12 ธันวาคม 2565 สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเริ่มคลี่คลายลงในช่วงเช้า เนื่องจากทั้ง 13 อำเภอ ฝนเริ่มหยุดตกในหลายพื้นที่ ซึ่งก่อนหน้านี้อิทธิพลของลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้มีฝนตกกระจายร้อยละ 60 ของพื้นที่ จนเกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ราบลุ่มและแนวตลิ่ง โดยสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมที่ผ่านมา ขยายวงกว้างอีก 1 อำเภอ จึงทำให้รวมเป็น 8 อำเภอ 34 ตำบล 170 หมู่บ้าน เดือดร้อน 6,118 ครัวเรือน 24,816 คน ประกอบด้วยอำเภอบาเจาะจำนวน 1,525 ครัวเรือน อำเภอระแงะจำนวน 1,167 ครัวเรือน อำเภอเมืองนราธิวาสจำนวน 1,020 ครัวเรือน อำเภอยี่งอจำนวน 841 ครัวเรือน อำเภอรือสอจำนวน 660 ครัวเรือน อำเภอเจาะไอร้องจำนวน 395 ครัวเรือน อำเภอศรีสาครจำนวน 75 ครัวเรือน และอำเภอสุไหงโกลกประกอบด้วยชุมชนหัวสะพาน ท่ากอไผ่ ท่าโรงเลื่อย ท่าประปา ท่าหงยามู บือเรง บือเรงใน รวมทั้งตำบลปาเสมัดและมูโนะจำนวน 435 ครัวเรือน รวม 1,520 คน ด้านนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเปิดเผยว่า เน้นย้ำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำสายบุรี ลุ่มน้ำบางนารา ลุ่มน้ำโกลก ซึ่งคาดว่าหากระดับน้ำทั้ง 3 ลุ่มน้ำลดลง เนื่องจากปริมาณฝนลดลง สถานการณ์อุทกภัยจะเริ่มคลี่คลาย แต่ยังคงเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด